นะคะเรามาต่อจากเมื่อเช้ากันแบบนี้ เราก็ต่อเลยนะคะ เริ่มข้อ 7.5 เลย แป๊บนึง เราเริ่มข้อ 7.5 นะคะ 7.5 ก็บอกว่า ปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15เจตสิก35เป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่ปฏิสนธิหัตถยวัตถุ ด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัย แล้วในทำนองเดียวกันปฏิสนธิหัตถยวัตถุ ก็เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่ปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15เจตสิก35ก็อันนี้ก็ไม่ยากนะคะก็เอาลองเป็นตัวอย่างของ ปฏิสนธิของมนุษย์ที่ตาบอดแต่กำเนิด อันก็ปฏิสนธิของสัตว์ที่มีขันธ์ห้า ไม่ว่าของบุคคลใดก็ตามก็ต้องอาศัยปฏิสนธิหัตถยวัตถุ นั้นปฏิสนธิของมนุษย์ที่พิการคือตาบอดแต่กำเนิด
ครูคะ
ค่ะ
เมื่อกี้มันมีขึ้นว่า record มันหยุดนะคะ
พื้นที่ในโน้ตบุ๊กมันไม่พออะค่ะ ยัง
อ๋อค่ะ
ของเก่าๆออกไม่เป็นไรค่ะใช้จาก ไลฟ์ผ่าน
YouTube
YouTube ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ปฏิสนธิจิตของมนุษย์ที่ตาบอดแต่กำเนิดก็ปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก ซึ่งก็มีเจตสิกเข้าประกอบ10คืออัญญสมนา10อันก็หายไป3หายอะไรไป นะคะก็คือ อุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก เป็นอเหตุกะวิบาก แล้วก็มีเวทนาเป็นอุเบกขา แล้วก็อยู่ในกลุ่มของอวิริยจิต เพราะว่าไม่ใช่มโนทวาราวัชนะจิตแล้วก็ไม่ใช่หัสสิตุปาทะ ดังนั้นจึงเป็นอเหตุกะจิตที่ไม่มีวิริยะ ดังนั้นอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก จึงมีเจตสิกเพียง10โดยเว้น วิริยะปีติแล้วก็ฉันทะ ไม่มีฉันทะเพราะว่าเป็นจิตที่ไม่ได้ประกอบด้วยเหตุใดๆซึ่งฉันทะต้องเข้าประกอบกับจิตที่มีสองเหตุหรือสามเหตุนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ถ้า ปฏิสนธิ และเจตสิกที่ประกอบเป็นปัจจัย ก็คืออุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก แล้วก็อัญญสมนาเจตสิก10เป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิหัตถยวัตถุ ในทำนองเดียวกันปฏิสนธิหัตถยวัตถุ ก็เป็นปัจจัยให้กับอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก และเจตสิกที่ประกอบ10ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย ข้อ 7.6 ก็กล่าวว่ามหาภูตรูปหนึ่ง เป็นปัจจัยแก่มหาภูตรูป3ที่เหลือ ก็ยกตัวอย่างเช่นปฐวีเป็นปัจจัย อันมหาภูตรูป3ที่เหลือก็คืออาโปเตโชแล้วก็วายโย ก็ต้องมาเป็นปัจจยุบันธรรม มหาภูตรูป3เป็นปัจจัยแก่มหาภูตรูป1ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย เราจะเอามหาภูตรูปอันไหนก็ได้นะคะ ก็ตัวอย่างก็คือปฐวีอาโปเตโช เป็นปัจจัยให้กับมหาภูตรูปหนึ่งก็คือวายโย มหาภูตรูปสองเป็นปัจจัยแก่มหาภูตรูปสอง ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย ก็ตัวอย่างเช่นเอาปฐวีอาโป เป็นปัจจัย ปัจจยุวนธรรมก็คือเตโชและวายโย ข้อ 7.7 นะคะก็คือ จิตตชะมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่จิตตชะอุปาทายรูป13และกัมมชะมหาภูตรูป4ก็เป็นปัจจัยแก่กัมมชะอุปาทายรูป16ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย เราก็มาดูฝ่ายปัจจัยก่อน มหาภูตรูป ก็อยู่ในกลุ่มของอวินิโพครูป8นั้นมีสมุฏฐานได้4สมุฏฐาน นะคะก็คือเกิดจากกรรมจิตอุตุอาหาร แต่ที่อ่านไป สองข้อนี้ไม่ใช่สองข้อสองอย่างในข้อ 7.7 เนี่ย เขาก็พูดถึงมหาภูตรูปที่เกิดจากจิต เป็นสมุฏฐาน กับมหาภูตรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน นะคะ โทษค่ะไม่ใช่เป็นสมุฏถูกละเกิดจากจิตกับเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน ถ้าเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานเขาก็เลยเรียกว่าจิตตชะมหาภูตรูป4 ถ้าเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานก็เลยเรียกว่ากรรมชะมหาภูตรูปสี่ ในข้อ 7.7 นี้ก็กล่าวถึงมหาภูตรูปที่เกิดจากจิตและกรรมเป็นสมุฏฐาน เป็นปัจจัยนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยให้กับอุปาทายรูป ดังนั้นถ้ามหาภูตรูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน ก็ต้องเป็นปัจจัยให้กับอุปาทายรูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน ด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัย คือเขาเกิดพร้อมกันนะคะ ดังนั้นเราก็มาพิจารณาว่า อุปาทายรูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานนั้น ได้แก่อะไรบ้าง เราก็พิจารณารูป 28 ว่าโดยสมุฏฐานทั้ง4 อวินิโพครูป 8 นะคะ ก็เกิดจากสมุฏฐานได้ 4 อย่าง คือกรรมจิตอุตุแล้วก็อาหาร เรากำลังจะหา อุปาทายรูปที่ เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน ในอวินิโพครูป 8 ก็มีมหาภูตรูป 4 ซึ่งไม่ใช่อุปาทายรูป แล้วก็มีวันนะ คันธะ รสะ โอชะ ซึ่งเป็นอุปาทายรูป นั้นวันนะคันธะรสะโอชะ ก็ถ้าเกิดจากจิต เป็นสมุฏฐาน มีจิตเป็นสมุฏฐาน เขาก็ต้องเป็นปัจจยุบันธรรม ของจิตตชะมหาภูตรูป 4 นะคะ แล้วก็ยังมี จิตตชะมหาอุปาทายรูป อะไร อีกบ้างนะคะ เราก็มาพิจารณา รูปในหมวดถัดมา ก็คือ วิการรูป 3 วิการรูป 3 เป็นรูปที่เกิดจากสมุฏฐาน 3 อย่าง คือจิตอุตุอาหาร นั้นเราต้องการหาจากที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน นั้นวิการรูปนี้ จริงๆเขียนโดยสมุฏฐานโดยรวมก่อนละกันนะคะ เอาเป็นอวินิโพครูป 8 เกิดจากสมุฏฐาน 4 คือกรรมจิตอุตุอาหาร วิการรูป 3 เกิดจากสมุฏฐาน 3 คือจิต อุตุแล้วก็อาหาร สัทธรูป 1 เกิดจากสมุฏฐาน 2 คือจิตกับอุตุ ปสาทรูป 5 ชีวิตรูปก่อนเนาะ ชีวิตรูป 1 ก็เกิดจาก เป็นสมุฏฐาน ปสาทรูปห้า ก็เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว จิตต วิการรูปสอง พูดผิดค่ะวิญญัตติรูปสอง นะคะก็เกิดจาก จิตเป็นสมุฏฐาน ก่อนวิญญัตติรูปสองข้ามอะไรไปคะภาวะรูปสอง ภาวะรูปสองนี้เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน แล้วก็มีหัตถยรูปหนึ่ง ก็เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเช่นเดียวกัน หัตถยรูปชีวิตรูปปสาทรูปห้า ภาวะรูปสองเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างเดียวก็เรียกว่าเอกันตกรรมชรูปเก้า ส่วนวิญญัตติรูปสองเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว ก็เรียกว่าเอกันตจิตตชรูป มีอยู่สอง ลักษณะรูปสี่ เขาไม่ได้เกิดจากสมุฏฐานใดๆนะคะแต่เขาก็เป็นไปคล้อยตามนิพพานรูป ลักษณะรูปสี่ก็คือ อุปัจจยะ ก็เป็นอาการเกิดขึ้นของนิพพานรูป สันตติอาการสืบต่อของนิพพานรูปชรตารูปอาการ เสื่อมของนิพพานรูป แล้วก็อนิจจตารูปอาการแตกดับ ของนิพพานรูป แล้วก็ จะเป็นไปว่าโดยสมุฏฐานจะเป็นไปคล้อยตามนิพพานรูปนะคะ ลำดับสุดท้ายคือปริเฉทรูปหนึ่ง เกิดจาก กรรม จิต อุตุแล้วก็อาหารเป็นสมุฏฐาน นั้นในรูป28เราจะหารูป ที่เป็นอุปาทายรูป ที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน ก็ได้แก่วันนะคันธะรสะโอชะ ก็เป็น4แล้วใช่ไหมคะแล้วก็วิการรูป3ก็เป็น7สัทธรูปอีก1 8วิญญัตติรูปอีก2ก็เป็น10แล้วก็ ปริเฉทรูป1เป็น11แล้วรูปเหล่านี้เกิดขึ้นก็มีอุปจยะแล้วก็สันตติ เราก็ได้เป็นจิตตชะอุปาทายรูปทั้งหมด13โดยมีจิตตชะ มหาภูตรูป4เป็นปัจจัย ด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัย ต่อมาก็มาหาว่าอุปาทายรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานมีเท่าไหร่ ซึ่งเป็นปัจจิ อุปาทายรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน ก็เรียกว่ากรรมชะอุปาทายรูป ซึ่งเป็นปัจจยุบันธรรมของกรรมชะมหาภูตรูป4นั้นจากรูปและสมุฏฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ เราก็หาอุปาทายรูปที่เกิดจากกรรม ก็ได้แก่วันนะคันธะรสะโอชะ แล้วก็หัตถยรูป1ชีวิตรูป1ปสาทรูป5ภาวะรูป2 4บวก9ก็เป็น13นะคะแล้วก็ปริเฉทรูปอีก1เป็น14แล้วรูปเหล่านี้ มีขึ้นก็ย่อมมีอุปจยะแล้วก็สันตติ ดังนั้นก็ได้เป็นกรรมชาอุปาทายรูปทั้งหมด16ก็เป็นปัจจยุบันธรรมของกรรมชามหาภูตรูป4คำอธิบายก็พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ข้อ 7.8 กล่าวว่าพาหิระรูปโทษค่ะพาหิระมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่พาหิระมหาภูตรูป4ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย ก็อันนี้ก็เป็นมหาภูตรูปในสิ่งที่ไม่มีวิญญาณครองหรือเรียกว่าไม่มีชีวิตนะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเนาะก็คือมหาพาหิระมหาภูตรูปเช่นพาหิระปัจจวี เป็นปัจจัยก็ต้องเป็นปัจจัยแก่พาหิระมหาภูตรูป3ที่เหลือ ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย พาหิระมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่พาหิระอุปาทายรูป5พาหิระรูป คือรูปที่เกิดกับสิ่งไม่มีชีวิต ก็มีทั้งหมด9รูป ได้แก่อวินิโพครูป8แล้วก็สัทธรูป1สัทธรูปที่เกิด ในสิ่งไม่มีชีวิตก็ต้องเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานเท่านั้น มหาภูตรูปในสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ต้องเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานเท่านั้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ได้ว่าพาหิระมหาภูตรูปสี่ เป็นปัจจัยแก่พาหิระอุปาทายรูปห้า ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย นั้นอุปาทายรูปห้าก็คือ วัณณะคันธะรสะโอชะ แล้วก็สัทธรูป 7.9 อาหาราชมหาภูตรูปสี่ เป็นปัจจัยแก่อาหาราชมหาภูตรูปสี่ ก็กล่าวถึงมหาภูตรูปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐาน อันนี้ก็ต้องเป็น มหาภูตรูปของสัตว์ที่อาศัยคำข้าวคำน้ำที่ต้องกลืนกินเข้าไป อันตัวอย่างเช่น อาหาราชอาโป เป็นปัจจัยแก่ อาหาราชมหาภูตรูปสามที่เหลือ คือปฐวีเตโช วายโย ที่เหลือก็ทำนองเดียวกัน ต่อมาก็กล่าวถึงอาหาราชมหาภูตรูปสี่ เป็นปัจจัยแก่อาหาราชอุปาทายรูป นะคะดังนั้นเราก็มาดูก่อน ว่าอุปาทายรูปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐานจะมีเท่าไหร่ ก็จากรูป 28 ว่าโดยสมุฏฐานที่ได้ทวนไปสักครู่ เราก็เลือกรูปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐานได้ นะแต่เอามาเฉพาะอุปาทายรูปเพราะเรากำลังจะหาปัจจยุบันธรรม ที่เป็นอุปาทายรูป ก็ได้แก่วัณณะคันธะรสะโอชะ เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐานได้เป็น4แล้วนะคะ แล้วก็วิการรูป3ก็สามารถมีอาหารเป็นสมุฏฐานได้ เป็น7สัทธรูปไม่สามารถเกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐานได้ หัตถยรูปชีวิตรูปประสาทรูป5ภาวะรูป2พวกนี้เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเท่านั้น วิญญาติรูป2เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานเท่านั้น แล้วก็เมื่อ วัณณะคันธรสะโอชาวิการรูป3เกิดขึ้นเขาเกิดเป็นกลาป นั้นก็จะมีปริเฉทรูปอีก1เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่คะ7ใช่ไหมคะบวกปริเฉทรูปอีก1ก็เป็น8ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน แล้วรูปเหล่านี้เกิดก็ต้องมีอุปจยะแล้วก็สันตติ ก็เลยรวมเป็นอาหาราชาอุปาทายรูปได้ทั้งหมด10ที่เป็นปัจจยุบันธรรมของอาหาราชมหาภูตรูป4 ข้อ 7.10 อุตุชะมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่อุตุชะมหาภูตรูป4ตามสมควรนะคะด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัย ตัวอย่างเช่นเอาเตโช อุตุชะเตโช เตโชที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน เป็นปัจจัยให้กับอุตุชะมหาภูตรูปที่เหลืออีก3ก็คือปัทวีอาโปแล้วก็วายโย ส่วนมหาภูตรูปที่เหลือก็ทำนองเดียวกันเลย นะคะเอามหาภูตรูปใดเป็นปัจจัย มหาภูตรูปที่เหลือก็เป็นปัจจุบัน เป็นปัจจุบันธรรม แต่ต้องเกิดจากสมุฏฐานเดียวกัน ต่อมาอุตุชะมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่อุตุชะอุปาทายรูปด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย แล้วเราก็ไปดูว่า ในรูป28มีอุปาทายรูป ที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน มีเท่าไหร่ เราก็ได้ในกลุ่มอวินิโพครูป8อุปาทายรูป คือวัณณะคันธะรสะโอชา ก็เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานได้ นับไว้นะคะ4แล้ว วิการรูป3ก็เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานได้ก็เป็นรวมเป็น7สัทธรูปก็เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานได้ รวมมาก็เป็น8รูปเหล่านี้เกิดขึ้นเขาก็เกิดเป็นกลาป นะคะมากกว่า1กลาปก็ต้องมีปริเฉทรูปอีก1ก็เป็น9แล้วรูปเหล่านี้เกิด นะคะก็ย่อมมีอุปจยะและสันตติ ก็รวมเป็นทั้งหมด11ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้ว่าอุตุชะอุปาทายรูป11เป็นปัจจยุวนธรรมของอุตุชะมหาภูตรูป4ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย เพราะว่าอุปาทายรูปคือรูปที่อาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น แล้วเขาเกิดในกราบเดียวกันเขาก็ต้องเกิดพร้อมกัน 7.11 อสัญญาสัตตกรรมชะมหาภูตรูป4เป็นปัจจัยแก่อสัญญาสัตตกรรมชะมหาภูตรูป4ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย นั้นอันนี้ก็กล่าวถึงมหาภูตรูปของอสัญญาสัตตพรหม ซึ่งมหาภูตรูปของอสัญญาสัตตพรหม เกิดจากสมุฏฐานได้2คือกรรมกับอุตุ อสัญญาสัตตพรหมไม่มีจิต นะคะแล้วก็ไม่ได้อาศัยคำข้าวคำน้ำที่กลืนกินไป ทำให้ชีวิตนั้นดำรงอยู่ ดังนั้นก็ มหาภูตรูป หรือรูปรวมพูด รูป ประเภทอื่นของอสัญญาสัตตพรหมด้วย รวมแล้วก็เกิดจากสมุฏฐานได้แค่สอง คือกรรมกับอุตุ นั้นเขาก็กล่าวถึงเกิดจากกรรม ก็เป็นอสัญญาสัตตกรรมชามหาภูตรูปสี่ เป็นปัจจัยแก่อสัญญาสัตตกรรมชามหาภูตรูปสี่ ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย นะอันนี้ก็เหมือนเดิมเอามหาภูตรูปหนึ่งเป็นตัวอย่างก่อน นะคะเอามหาภูตรูปอันไหนก็ได้เช่นอาโป อสัญญาสตกรรมชะ